วันนี้เรากินปูใช่ป่ะ
ใช่
ปูกรรเชียงปู
มีกรรเชียงปูกับปูม้านึ่ง ปูม้านึ่งสองตัว
เขาให้กินแค่สองตัวแกมันใจร้ายมาก
พอแล้วคนละตัวไง
อืม
กินที่ร้านภราดรภาพที่ หาดภราดร
พี่ทัศน์พี่ทัศน์บอกว่ากินปูเยอะไม่ดีต้องกินข้าวเยอะๆ
ชุมพร
จะหาเมียใหม่ที่กินข้าวเก่งๆ
เออ
เอ๊เลยบอกว่าให้ไปหาเมียกรรมกร
เมียเมียปัจจุบันกินข้าว นิดนึงแต่กินกลับกินกลับขนาดนี้กินกลับ
แล้วตัวใหญ่ แล้วตัวใหญ่ป่ะ อืม